เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่วง
กูไม่มีคลิปจะลง
กูไม่มีคลิปจะลงนะครับ วันนี้พรีเซนเตอร์เป็น พี่พีพระเจ้าซีดนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักจากไอ้บูมก็วันนี้คุณผู้ชมครับ เราอยู่กันที่ ข้างถนนแห่งหนึ่งที่จังหวัดโคราชนะครับเรียกได้ว่าเป็นเส้นที่แบบ ศูนย์รวมเศรษฐกิจ
เออใช่ใช่ใช่
ของประเทศไทยเลยนะ
เออ เส้นช้างเผือกเส้นช้างเผือกนี่ใครอยู่โคราชก็รู้จัก
<laughs> ศูนย์รวมเศรษฐกิจ ใช่ไหมเส้นก็คือเราอยู่ที่ถนนช้างเผือกนะครับ
อันนี้
วันนี้ พีเนี่ยก็จะมานำเสนอเรียกได้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ใช
สาขาใหม่
่ อ่า
ที่พีเนี่ยเป็นเจ้าของเองเลย
อืม
ก็คืออย่างที่คุณผู้ชมรู้นะครับว่าเพื่อนผมเนี่ย ย้ายกลับอพยพจากกรุงเทพแล้ว
ใช่
อยู่กรุงเทพแล้วล่มจม <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวละ จม
ระเบิดก็เลยกลับมาเป็นเจ้าชายก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่โคราชนะครับก็วันนี้คุณผู้ชมครับก็จะเป็นสาขาก๋วยเตี๋ยวเป็ดอันใหม่ที่แบบเชิญชวนให้แฟนคลับมากินเลยใช่ไหม
ใช่
คือ ตอนนั้นเนี่ยคือสาขาเก่า ขายดี
ใช่ขายดี
ขายดี
ใช่ขายดี
คือหมาเท่านั้นหอนทุกคืน
<laughs> ก็เหี้ยละ
เฮ้ยคือมีคำกล่าวไง คือกูไปกินก็แบบตั้งแต่เด็กอ่ะเขาก็แบบคนแถวนั้นก็ชอบพูดไงว่าแบบร้านมึงอ่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เออ
แต่ว่าแบบขายดีแล้วหมาแถวนั้นมันหาย
ไม่หายมันไม่มีถนนมันไม่มีคือมันติดถนนไงมันไม่ค่อยมีหมาอยู่แล้วไงเออ
มีไอ้เหี้ยแบบ ก็คือแบบตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะแบบได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาแบบดังมากนะก็ขออภัยนะคือแบบ
ใช่
มันไม่รู้จะแก้ปัญหาไงกับเสียงรถจริงๆนะครับแต่ว่า ก็ยังฉายาก็ยังคงอยู่นะพี่
เฮ้ยมีอยู่
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ขายดีจนหมาหาย
<laughs>
<laughs> คือกูอ่ะบ้านกูอยู่ข้างหลังบ้านเป็นไง แล้วตอนที่แบบตอนกลางคืนใช่ไหม
อ่า ใช่เอาคือ
ก็ชอบได้ยินเสียงหมาหอนอย่างเงี้ย
ไอ้มึงนี่แต่งเรื่องเก่งจังวะเจ๊ไม่ใช
<laughs> แล้วเทศบาลก็มาพูดกับกูว่าเอ้าเดี๋ยวนี้แบบงานเทศบาลแบบจับสุนัขจรจัดอะไรไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
่ ไม่แต่เทศบาลเขาไม่ต้องไปคุยกับมึงไม่ใช่หรอ
เขาก็บอกไงแบบเหมือนพวกแบบเข้ามาทำความสะอาดแล้วเขาก็บอกกูก็ถามไงว่ารู้จักก๋วยเตี๋ยวเป็ดแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอมีงี้ด้วยเหรอ
แล้วสาขานี้ก็เริ่มแบบคือสาขานั้นก็เริ่มหมาไม่มี ก็เลยแบบแถวนี้มีเยอะมากขึ้นก็เลยมาเปิดแถวนี้ด้วย
ไม่มีนะดูดิไม่มีหมาตัวไหมไม่มี
เอาไม่ แล้วแหละมันไม่มีหมาสักตัวมันหนีหมดแล้วพี่
เออไม่มีเออ เฮ้ย
โอเคเอาเข้าเรื่องเลยนะพี่
ได้เลย
คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ย สาขาใหม่นี่แบบ มึงใช้เส้นเหมือนเดิมเลยไหม
แต่เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
โรงงานเดิมเลย
เออโรงงานเดิมเลย
แล้วเป็ดอะตัวเดิมไหม
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เป็ดตัวเดิมด้วย
เอ้า เจ๊มันจะมาเป็นตัวเดิมอะไรเนี่ย
ก็เป็ดตัวเดิมอะเป็ดถ้าเป็ดคนละตัวแล้วทำไงให้มันอร่อยอะ
มันก็เหมือนกันปะวะ
แล้วก็คือต้องปรุงเหมือนเดิม
เหมือนมึงกินหมูอ่ะเจมเออเหมือนมึงกินหมูอ่ะเจม
หมูแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
เอาหมูแต่ละตัวปรุงไม่เหมือนกันเหรอ
อ๋อแล้วเป็ดทำไมเป็ดบ้านมึงดำมาดูดิ
ไหน
นั่นน่ะ
ก็มันเป็ดพะโล้ไงมันต้มมาแล้วไงมันต้มแบบ
เป็ดดำ คือเป็ดต้มแล้วก็ดำ
เจมส์มึงก็โตแล้วว่าเจมส์มันไม่มี
เป็ดคุโรบุตะวะ <laughs> อยากว่าเป็ดคุโรบุตะ
ไม่มี
เป็ดดำแล้วน่าเดี๋ยว
ไหนอะ
แต่ว่าวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ
เออก็มันช่วงเย็นไงช่วงนี้รถเยอะมันเลยไม่ค่อยหมดเลยไง
อ๋อคือแบบ ช่วงเย็นปั๊บแล้วคือเขาห้ามจอดหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่เขาห้ามจอดหน้าร้าน
จอดแล้วคือกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เลย
ก็คือโดนตำรวจเป่าไปเลย
ถ้าเราจ่ายตำรวจอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องคุยกับเขาเอา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่ไปเปล่า
เฮ้ย
ไม่ไป
เฮ้ยไม่ไป
<laughs> แต่ก่อนเวลามีนี้มาต้องชอบเล่นว่าแบบมารับมึงแล้วมารับ
เขามารับพ่อมึงอะ
<laughs> เอาล่ะก็สำหรับในวันนี้ครับอย่างที่บอกไปก็คืออยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ไม่ใช่สนามม้าใช่ไหมเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อใช่ป่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่ซี๊ดอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้แน่นอน อืม
ก็อยู่เส้นช้างเผือกนะคุณผู้ชมครับอยู่ใกล้ๆกับร้านเต้าถึงเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น location ให้เลยนะว่าร้านมาอยู่ตรงไหนโอ้้เป็นไงกูช่วยเพื่อนไหม
โอ ยอดเยี่ยมไปเลย
นี่ขายดีตั้งแต่มี story เรื่องหมา
<laughs>
<laughs> ไอ้กูอยากกินน่ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะทำให้กูกินได้ป่ะอร่อยอ่ะ
เอาเส้นอะไรเอาเส้นอะไร
เอาเส้น เล็กแล้วกันเส้นเล็ก
เอาเส้นเล็กอ่าโอเคโอเค
ทำได้ป่ะ
ทำได้ทำได้
ทำได้ลองไปดูดิ
ได้เลย
ไปดูหม้อไปดูหม้อ โอ้เป็นเกียรตินะคุณผู้ชมนี่ เป็นเกียรติอย่างสูง ไหนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นี่
ไม่ใช่นี่ ใช่นี่เหรอโอ้ไหนเป็ดไหนเป็ด
นี่ไงเป็ดนี่ไงเป็ด
เป็ดนี้เหรอไม่ใช่ห่านเหรอ
เป็ด
เป็ดเหรอ ทำไมมันห่อตัวอย่างเงี้ยพี่
มันหนาวมั้งเจมส์ช่วงนี้หน้าหนาวด้วยเออมกราละ
มันหนาวอ๋อช่วงนี้หน้าหนาว ก็เลยห่ออย่างเงี้ยเหรอ โอ้ อันนี้เป็ดกี่วันเนี่ยกี่วัน
ก็วันนี้แหละ
ของวันนี้เหรอทำวันต่อวัน
เออ วันต่อวันวันต่อวัน
ขายหมดทุกวันเลย
เออหมดทุกวันเลย
หมดทุกวันเลยแล้วนี่เหลืออะไร
เออก็ไม่เหลือไง
อ๋อนี่คือไม่เหลือ
หมดหมดหมดมันจะเหลือเหรอเจมส์
โอเคกูเชื่อมันเหลือ อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะหมู มีหมูไหม
เออไม่มันจะมีได้ยังไงล่ะนี่มันตูดเป็ด
ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
มันมีหมูตุ๋นด้วย เออ
มีหมูตุ๋นด้วยป้า โอ้นี่คือ อันนี้คือลูกมือมือขวาของพี่เหรอ
เออมือขวา
มือขวา
มือขวาเออ
โอ้มือขวาโอ้ อันนี้คือโทรศัพท์ใคร
ของเราเองของเราเอง
คือแบบเวลาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปก็สุนทรีฮัลโหล
วางไว้ มันก็มีบ้างมีบ้างเออมีบ้าง
โอ้ฮัลโหลโอ้อันไหนอร่อยอันนี้อร่อยไหม
เอออร่อยหมดเลย
อร่อยหมดเลย
อร่อยหมดเลย
จริงป่ะ
จริง
ถั่วงอกนะถั่วงอกเท่าไหร่อ่ะแพงป่ะ
ๆถั่วงอกไม่แพง
แล้วกระเทียมเจียวนะรับมาจากไหนอ่ะ
ไม่เหรอ เต็มเจียวทำเองที่บ้านเจียวเองเลย
จริงป่ะ
จริง
อันนี้เลือดไก่
คือยอดเยี่ยมเลย
เลือดไก่เลือดเป็ด
เลือดไก่
เลือดไก่
อืม
เตี๋ยวเป็ดจะใส่เลือดไก่
เอ้าไม่ได้เหรอ
จริงจังวะเนี่ยนี่คือเลือดไก่
ไม่มันเวลาเราไปซื้อมันก็แบบมันก็ไม่ได้มาอย่างงี้เป็ดมันเป็นจะเป็นแบบตัดสำเร็จรูปมาไง
อ๋อ
เอ แล้วเลือดก็จะแบบเลือดซื้อต่างหากแล้วก็มาทำเอง
อ๋อ แต่ก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดใส่เลือดไก่
ก็มันก็เหมือนกันหมดอะเจมส์
ไม่เหมือน
เหมือนที่
แล้วมึงสร้าง story ว่าร้านนี้ขายก๋วย
แล้วอย่างกินขนมจีนเขายังใส่เลือดหมูเลย
ก็นั่นมันขนมจีนไงมันไม่ใช่คำว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ด
มันก็เหมือนกันแหละ
เอาเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเป็ดใส่เลือดก้อนนกพิราบไหม
เอาได้ดิเอาได้หมดเลย
story
เออ
อันนี้คือขายวันหนึ่งเป็ดกี่ตัว
ก็ สามสี่ตัว
3-4 ตัวนี่คือ
ใช่
อุ้ยเขาบอก
เออมันก็
วัน 5-6 ตัวนะ
แล้วแต่วันแหละเออ
เป็นเจ้าของจริงปะเนี่ย ไหนลวกก๋วยเตี๋ยวเป็นป่ะมึงอ่ะ
เป็นนี่
จริงเหรอ เส้นเล็กเส้นเล็ก
เอาตัวเล็กใช่ไหมตัวเล็ก
อะไรอ่ะนั่นอะไร
เอออันนี้ก็เครื่องในไงจะกินไหมล่ะจะกินไหม
เครื่องใน
เออ
มึงขายก๋วยเตี๋ยวมึงรู้ว่าเครื่องในนี่คืออะไรนี่คืออะไร
อันนี้ก็ตับเหมือนไงใช่
ตับเป็ด ไม่ใช่ตับไก่นะ
ไม่ใช่อันนี้ตับเป็ดเลย
คล้ายๆกัน
เออ
คล้ายๆกัน แล้วไหนหมา
เจมส์พอแล้ว
ป้าครับ ป้าเคยรู้ story ที่พีนวางไว้ป่ะครับ เขาบอกว่าแบบก๋วยเตี๋ยวเป็ด ขายดีจนหมาหายอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะป้ารู้ป่ะ หมาจรแถวนั้นหายไปทุกวัน พีมันสร้าง story อย่างเงี้ยป้า คือมันมีเหตุผลไหม ขายยังไงแล้วหมาหายวะเอ๊ะแบบหมาหอนทุกวันเอาละวันนี้เดี๋ยวเราเลิกกวนก่อนเอาพี่โชว์ step ได้ไหม
step อะไรไม่มี step หรอก
เฮ้ยมันก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีแบบก๋วยเตี๋ยวลีลา
โอ้น้ำมัน
เคยเห็นไหมก๋วยเตี๋ยวลีลา ลวกแบบลีลาชามหนึ่ง2 ชั่วโมง ลีลา แบบแก๊ปรอประมาณ5 ชั่วโมงได้กินอ่ะ
ได้เลย
อันนี้คือจะเอามาตีกู
ใช่กูจะตีหน้า
กูจะตีเลย เล็กเล็กนะ
กินเยอะไหมกินเยอะไหมกินเยอะไหม
เอาปกติแล้วเท่าไหนเท่าไหน
ปกติปกติประมาณนี้
ตอนนั้นกูไปกินสาขานู้นไม่เห็นได้เยอะเลย ไม่อิ่ม
เอาก็กูไม่ได้ทำไง
อ๋อมึงไม่ได้ทำก็เลยไม่อิ่มไหนไหนไหน
เออ
นี่กี่บาทเนี่ย
ก็ทำให้เพื่อนไง
กี่บาทเนี่ยกี่บาทอันนี้ราคากี่บาท
อันนี้ อันนี้ก็35 บาท
35เหรอ
ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้
ได้เยอะจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ขาดทุนเหรอ
ไม่
ขายงี้ขาดทุนนะเนี่ย
ไม่ขาด
จริงเหรออ๋อ35โอเค
แค่นี้ใช่ไหม
เอา50 ไปได้ไหม50
50เลยป่ะเอา50เอา 50 เลย
หมายถึงเอาแต่เป็ดอ่ะ
อ๋อ50โอเคโอเคโอเค
ไหนไหนไหนโอ้ โอ้โอ้มืออาชีพอ่ะพี่
แน่นอน
คือสมัยก่อนนี้ก่อนที่แบบจะดังก็คือขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดจนสำเร็จแล้ว
ไม่ได้ขาย
เอาไม่ได้ขายเลย
มันเป็นของที่บ้านไงแต่แบบเออเราก็เป็นแหละ
อ๋อ คือแบบแค่เชียร์ที่บ้านที่บ้านก็ทำให้ละ จะขายดีเลย
ขายดีเลย
อันนี้คือ ที่ลวกเส้น
ใช่
ถ้าสมมุติตอนนี้คือลวกเส้นไปแล้ว อยากเปลี่ยนเส้น
นี่กวนตีนปะเนี่ย
สมมติลูกค้าอยากเปลี่ยนเส้นได้ไหมได้ไหม
ไม่ทันละ
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ ลูก
ทันละ
อยากเปลี่ยนมากอ่ะ
ก็ซื้อใหม่ไง
อ๋อคือเสียเส้นไปแล้ว
เดี๋ยวเส้นมาละ
เขาเรียกว่าเสียเส้นเนี่ยคราวนี้เสียเส้นเลย
เสียเส้น
แล้วต้องทำไงต่อทำไงต่อสูตร
จะกินอะไรล่ะ
น้ำซุปนั้นน่ะน้ำซุปสิ่งนั้นน่ะอยู่ไหน
เจ๊ไม่เอาดิ
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่เหรอ สรุปไม่มีจริงใช่ไหมเนี่ยไม่เหมือนของโหน่งเหรอ
ไม่เหมือนดิ
โอเคโอเคโอเคต้องทำไงต่อพี่
ใส่เป็ดไง
ใส่เป็ด
ใช่
คือแบบใส่อย่างนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
ตรงไหนอร่อยสุดตรงไหนอร่อยสุดเป็ดอะ
เฮ้ย
ลูกค้าชอบตรงไหนมากสุด
มันแล้วแต่คนชอบว่ะส่วนตัวแบบก็กินแบบไม่ใส่หนังอะไรเงี้ย
ไม่กินใส่หนังเหรอ
กูกินไม่ใส่หนังนี่กู
แล้วแบบ
ทำกินเองเลยเนี่ย
มันมีคนที่แบบมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วเอาแต่หนังเป็ดไหม
หนังเป็ดมันแล้วแต่คนสั่งว่ะถ้ามัน
เฮ้ยมันกวนตีนอย่างนั้นมีไหม
ก็มีนะ
เอาแต่หนังเลยไม่เอาเนื้อเลย
ใช่เอาแต่หนังใช่ไม่เอาเนื้อเลย
โอ้
แต่ปกติเขาก็ไม่ได้สั่งอย่างนั้นอ่ะใครเขาจะกินแต่หนังเป็ดวะมากินเป็ดเพื่อกินหนังเป็ดเนี่ยเหรอ
เอออาจจะเป็นงั้นนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดปักกิ่งไง
แล้วเขาไม่กินไก่แทนนะ
เรื่องของเขาปะวะ
อ้าว
ไหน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 อะไรต่อไหน
จะกินอะไรล่ะเจม
กูชอบกินตับ
ชอบกินตับเหรอ
เออ
เอาเยอะไหมล่ะ
เอาเยอะเอาเยอะ
ฮะ
อันนั้นหัวใจไหมเหรอ
ใช่หัวใจ
เอา
กินไหม
หัวใจเหรอ
ใช่
เฮ้ยพี่
ทำไมเหรอ
มันกินได้เหรอ
กินได้
จริงเหรอ
ใช่กินได้ดิ
หัวใจเหรอ
ใช่กินไหม
ไม่เอาอ่ะ กูไม่ชอบกินตับ กูชอบกินตับ
เจม นี่มึงกวนตีนกูแล้วนะเจม
โอ้อันนี้กี่บาทนี่กี่บาท
อันนี้35 บาทครับผม
35 บาท
ใช่
ไม่ขาดทุนจริงเหรอ
พี่ครับ
โอเคโอเคโอเค เอาแบบ ทั้งวันคือกูเหมาแต่ชามเลือดนี่เลยได้ไหม
คือจะกินคนเดียวเลย
กินคนเดียวเลยเลือดไก่
โอ้ได้ดิ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่ใส่เลือดไก่
สำหรับเพื่อนเจมแล้วได้เลย
อัน นี้คือ ขานี่คือแบบหนึ่งตัวมีกี่ขา
มึงต้องมีสามขาดิ
สามขา
เออสามขา
ร้านหนึ่งก็เลยแบบมีขาเป็ด
กูรู้มึงอยากได้ยินอย่างนี้กูรู้ เออ คนอย่างเจมนี่ต้องแบบไม่ธรรมดา
แล้ว ไม่คือ อันเนี้ยสรุปเป็ดมีกี่ขา
เออ
อันนี้กี่ขา
นี่คือขาเดียวเออ
อ๋อนี่คือขาเดียวไอ้ที่แท่งๆนี่คืออะไร
ไหน
ไอ้ที่แท่งๆแท่งๆงอกๆมานี่ไม่ได้ขาใช่ไหม
เฮ้ย
ไหนดูน้ำซุปหน่อยพี่
ทำไม
คนดูลึกๆดิ
เริ่มเลยอ่ะ
มีอะไรเปล่าอ่ะ
ไม่มีเห็นไหมมึงจะหาอะไรไม่มีเห็นไหมข่าวลือเจมส์ข่าวลือเออข่าวลือทั้งนั้นอ่ะ
เออ ข่าวลือทั้งนั้นเหรอ ไม่มีกะโหลก
เจมส์ข่าวลือ
ไม่มีจริงนะ
ไม่มี
เจมส์สงสัยว่าทำไมมันอร่อยมากเนี่ยคือน้ำซุปมันเข้มข้นมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อันนี้เหมือนน้ำตกเลยนะใส่เลือดวัวปะเนี่ย
ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่โอ้ ไม่มีจริงๆนะ เขามักจะบอกว่าแบบเวลาถ้าสมมติ <laughs> หมามาอยู่ใกล้ๆอะไรมันจะหอน
ไม่ข่าวลือเจมส์ข่าวลือเออ
โอเคข่าวลือข่าวลือ กูข้องใจกับข่าวลือนี้มานาน
<laughs> ดูมึงสนใจอย่างเดียวมึงไม่ได้มองก๋วยเตี๋ยวเลยนะเจมส์มึงสนใจแค่แบบ
กูกินมาร้านนึงมา20 ปีตั้งแต่เด็กๆแล้วเงี้ยอยากรู้เคล็ดลับความอร่อยเท่านั้นแหละ
เออ
โอเคโอเค
ก็ตามที่เห็นตามที่เห็นไง
นี่คือเสร็จละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันเป็นง่ายอย่างเลยอะขายก๋วยเตี๋ยว
เอาจริงปะ ก็จริง
เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
เอาละจะเอาอะไรล่ะเจมส์จะเอาอะไรล่ะน้ำมันร้อนนะเจมส์
เปลี่ยน <laughs> น้ำมันร้อนเหรอ
เออน้ำมันร้อนนะ
อยู่ๆลูกค้าเบื่อลูกค้าแบบ พี่ผมอยากกินแต่เนื้อเป็ดอะไอ้พวกแบบเลือดไม่เอาแล้วเงี้ยทันไหมทันไหม มีไหมมีไหมแบบเปลี่ยนใจ
ปกติเขาก็ต้องสั่งก่อนว่า
แบบเปลี่ยนใจกระทันหันอะ
แล้วมันไม่ตักทิ้งอ่ะ
ได้เหรอ
เออตักทิ้งเลย
โอเคโอเคโอเค แล้วแก๊สอะไรอะ
ไปเรื่อยเจมส์
<laughs> กูอยากรู้ทุกอย่างเลยร้านมึงเนี่ย โอ้ เฮ้ยมีหมูพี่ เคล็ดลับความอร่อย
ไง
หมู ก๋วยเตี๋ยวเป็ดขายหมู
ใช่ก็มีหมูตุ๋นด้วยไง
ตีนไก่25พี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีตีนไก่ได้ไง สรุปขายอะไร
มันมีตีนมีตีนไก่ด้วยไง
อ๋อตีนไก่ผสมมาด้วย
เออเออมันมีด้วยมัน
หลอกลวงนะเราอ่ะหลอกลวงนะเราอ่ะ
ไม่มันก็แยกกันต่างหากตีนเป็ดก็ตีนเป็ดตีนไก่ก็ตีนไก่ดิ
โอเคโอเค อันนี้ตีนเป็ดหรือตีนไก่
ตีนเป็ดไง
นี่ตีนเป็ดนะ
อืม
ไม่ใช่ตีนไก่นะโอเคโอเคโอเค ไม้จิ้มฟันร้านดีแค่ดีไหมเนี่ย ไม้จิ้มฟันแค่ดีไหม
แค่ดีมากเลย
แค่ดีดีกว่าร้านอื่น
ดีมากๆเลย
กินเป็ดแล้วต้องแคะฟันด้วยนะฮะนี่โอ้มีแพนด้านะคุณผู้ชม แพนด้าโอ้ มีโอเลี้ยงด้วย
เออโอเลี้ยงกระเจี๊ยบ
สรุปชามนั้น อิ่มละกูอิ่มละอิ่มละ
ก็คือไม่แดกละ โอเค กินเอง
<laughs> เฮ้ยกูรอเล่นกูรอเล่นเดี๋ยวมากินกันดิ เอาละทีนี้คือ สมมติถ้าเราเป็นแขกนะเราคงมานั่งรอแล้วเราก็ดูเมนูไปเรื่อยๆร้านนี้มีหลายน้ำนะโอ้โหขายถูก แก้วละ10 บาทเฮ้ยมันยังขายได้จริงเหรอวะราคานี้
ได้ได้
อันนี้คือแบบทำเพื่อ ไม่ได้รวยเวอร์แต่แบบให้ลูกค้าแบบอิ่มแล้วมีความสุขด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ในราคาที่ดีเฮ้ยถือว่าราคาดีจริงนะดูเด็กข้างหลังเนี่ยเห็นปะ มาม่า40อ่ะ คือร้านอื่นคือมาม่าเขาขายซองละ5 บาทไง
ใช่มันแยกกันต่างหาก
แต่ที่นี่ขาย 40
ไม่เกี่ยวดีนะเอ
อ่ะไม่ใช่เหรอ
อ
อ๋อคือเส้นใช่ไหมไม่ใช่มาม่าแบบจานละ
ใช่เส้นเออ
40 อ๋อกูก็หาข้อติไปทั่วแล้วพี่
อืม
เกาเหลาเป็ด เกาเหลาคอเป็ด ปีกเป็ด
เดี๋ยวมันก็มาวนที่หมาอีกอะมึงคอยดูนะ
<laughs> อะไรนะ
เดี๋ยวมึงก็วนมาที่หมาอีกอะมึงคอยดู
ไม่มีก็เนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอะไรกะทำไมเขาต้องเรียกว่าอะไรวะ
ก็อ่ะก็มันเป็นอะไรไง
มันคืออะไรใช่ไหมไม่ใช่แบบเขาไม่เรียกว่าเครื่องในอ่ะที่นี่
ใช่มัน เออก็อะไรก็อะไรอ่ะมันจะเป็นเครื่องในเครื่องในเครื่องในก็เครื่องในดิ
เขาเรียกว่ากรุงเทพ กรุงเทพเขาเรียกว่าเครื่องใน
เครื่องในก็เครื่องในอะไรก็อะไร
เอออะไรแล้วอะไรคืออะไรอ่ะ
อะไรก็เป็นพวกปีกคอตีนไง
อ๋อปีกคอตีนคืออะไร
เออมันไม่เหมือนกันข้างในก็ข้างในอะไรก็อะไรไง อืม
เพิ่งรู้เนี่ย แล้วข้าวเปล่าอ่ะ
ข้าวเปล่าก็มีไง
เอาเป็นข้าวเปล่าลวกได้ไหมเส้นข้าวเปล่าลวก
มันน่าจะมีแค่มึงอะที่แบบมาถึงก็ถามอย่างเงี้ย
<laughs> ร้านแบบเผื่อคนมาถามไงก็ฝึกเอาไว้เผื่อตอบคำถาม
ถามหรอมันไม่มีใครถามมันจะถามตามมึงเนี่ย
เผื่อลูกค้าบอกมาถามเยอะว่าร้านนี้อร่อยเพราะอะไรนั่นทำไมมีไก่อ่ะสรุปบูชาไก่หรือบูชาเป็ด
บูชา บูชาเป็ด
อันนี้คือน้ำก็ต้องไปหยิบเอาเอง
เออ ไม่
แล้วเป็ดเอามาจากไหนอ่ะ
เป็ดก็มาจากตลาดไงเจมส์
มาจากตลาดไม่ได้เลี้ยงเอง
ใช่ ไปเรื่อยเปื่อยเจมส์
ก็อยากรู้
นี่มันก็ร้านไงไม่ใช่บ้านหลังนั้นไงเออไม่เหมือนกัน
อ๋อ ร้านก็คือร้านนั่นแหละขายดีแน่นอนเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด
คนละแบบคนละแบบเอ อ อ่า
พี่ซี๊ด
เอางั้นเหรอ
แล้วก็มีหน้า
มีหน้า
สมมุติขายดีปั๊บ โต๊ะเป็น gaming
ตัว gaming เลย
เก้าอี้เป็น e-sport
มาเล่นเกมหรือมากินข้าวเนี่ย
กินข้าวแล้วก็มีฟรี Wi-Fi
โอ้
เฮ้ย
โห
เป็นไง คือแบบเด็กมาเล่นทั้งวันอะ
ทั้งวันเลยก็คือไม่ลุกเลยชามเดียวอยู่ทั้งวันเลย
ก๋วยเตี๋ยวชามเดียว <laughs> ชามเดียว แล้วนั่นตู้อะไรอะ
เออ
คนละร้านปะ
คนละร้าน
คนละร้านอ๋อแล้วข้างหลังมีอะไร
ของเราฝั่งนี้ ข้างหลังก็เป็นห้องน้ำ
อ๋อมีห้องน้ำคือแบบสมมติกินปั๊บ
ออกเลย
เสีย
ไม่เชื่อแล้วเจียว
อ๋อห้องน้ำเลยกัน โอเควีกูรู้สึกว่าเอ้ยก๋วยเตี๋ยวนี่คืออืดยัง
เออก็ใกล้แล้วล่ะถ้ามึงไม่หยุดพูดก็อืดแน่นอน
อันนี้อะไรอะ ซอส
มึงก็กินคนเดียวแล้วกันนะนั่นน่ะ
เอาไปมึงเอาของแบบนี้บนโต๊ะ
กลางมือ
โอเคโอเคอนามัยนะร้านเฮ้ยแต่ว่าถูกจริงอันนี้ถูกจริงนะครับเห็นไหมตีเริ่มตีไล่ก็แล้วเห็นไหมได้ยินเสียงตีไล่ก็ยัง
ปิดร้านแล้วไง
โอเคโอเคก็ว่าอยู่ลูกค้าไม่เห็นมีเลยก็คือจะปิดร้านหนีลูกค้า
เออปิดร้านหนีละ
หนีละพรุ่งนี้จะเปิดอีกไหมหรือว่าขี้เกียจละ
มึงก็ต้องเปิดตลอดดิเจ๊มึงจะอยู่ยังไงล่ะเออ้
โอ เด็กก็ ขายว่าอาทิตย์ละวัน
อาทิตย์ละวันโอ้เจริญ
<laughs> เปิดสัก 200ตัว
เจริญ หมดเลยเหรอวันเดียว
<laughs> เหมาตลาด
<laughs>
ไหนมันกินยังไงก๋วยเตี๋ยวมันกินไง กินให้กูดูหน่อย
แล้วตกลงนี่ของกูใช่ไหมไม่ใช่ของมึงใช่ไหม
<laughs> ไม่ก็คือให้
อ่ะแล้วนี่ใครสั่งเนี่ย
กูสั่งแต่ว่าแบบรีวิวก็ต้องเป็นเจ้าของร้านกินไง
อ๋อ เอ้ยรีวิวมันก็ต้องเป็นคนรีวิวกินดิ
ถ้ากูกิน
ก็คือ
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะ อันไหนอร่อยอันไหนอร่อย อันนี้น่าจะอร่อยสุด กระเทียมเจียวเนี่ย
อันไหน ใช่กระเทียมเจียวอร่อยกระเทียมเจียวอร่อย
กระเทียมเจียวพันปี กระเทียมเดือน 4เนี่ยอันนี้
จริงปะ
ก็เห็นแม่มึงทำไม่ใช่เอ้ยป้าทำเองไม่ใช่เหรอ
อืม
เป็นไง
อร่อยไงอร่อย
เสียงหอนมายัง
แต่กูไม่เคยฝันเห็นมันเลยนะเกม
เคยฝันเห็น
แสดงว่าไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่ว่ะ
โอเคโถ่เอ้ย เดี๋ยวร้องไห้ให้เดี๋ยวกูกินเองบีคุณผู้ชมดูนี่ น้ำซุปใส รสชาตินี่เค็ม มันก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไงก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ต้องกลมกล่อมใช่ไหม
ใช่ใช่
ให้ออกแนวกลมกล่อม เนี่ยเนื้อเป็ดก็ดีนะครับอันนี้คือล้อเล่นที่ผ่านมาทั้งหมดนี้คือล้อเล่นนะครับเพียงแต่ว่าแบบแฟนคลับท่านใดที่ อยากจะมาอุดหนุนร้านใหม่เนี่ยร้านเก่าก็
ก็ยังอยู่ก็ยังอยู่อ่าก็ยังอยู่
ขายดีแล้วขายดีแล้วใช่ไหมแต่ขายดีแล้วแต่ร้านใหม่ยังขายไม่ค่อยดีเลย
ก็จะปิดแล้วเนี่ยเกมเออ
อ๋อ เห็นไม่มีลูกค้าเลย ก็เลยบอกว่าเอ้ยมาช่วยกันอุดหนุนนี่ไงเดี๋ยวทิ้ง
ก็ดีก็ดีแล้ว
location ทิ้งได้ไหมทิ้งได้ไหมตรงนี้
ได้ได้เออ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
ตรงเขาเรียกว่า เส้นโลกี
เออเออ
เส้นโลกีใครที่อยู่โคราชหรือแวะมานะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนอะเรียกได้นะแต่เดี๋ยวนี้มันปิดหมดแล้วไงเออ
มันจะมีผับบาร์โคโยตี้แล้วก็ตีกันตอนกลางคืน
ใช่ เออเออเออ
พูดแล้วยังไม่ได้กินสักคำเลย บอกกินเอ้ยพี่ทำไมเส้นมึงจับเป็นก้อนเงี้ยมึงลวกเป็นปะเนี่ย
เจมึงทิ้งไว้นานแค่ไหนแล้วอะ นานมากๆเลยนะ
ร้านอื่นน่ะต่อให้อื่นก็เส้นไม่จับเว้ย
เอ้ยจริงป่ะ
ไม่จริง โอ้ อะไรกินก่อนกินก่อน หมดเกลี้ยง อร่อยไหมพี่ร้านนี้
อร่อยมากเลย
จริงไหม
อืมอืม
สุดยอดเลยใช่ไหมอันนี้น้ำอะไร
เออเอส
S
เอส
ที่ หมัดเพลิงอะนะ
เออมาตะคีนะฮะ
S ก็โอเคครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเป็ด ร้านป้าพักนะครับก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเปลี่ยนหรือเปล่าเป็น พี่ซี๊ดงี้ไหมแบบกล้าเปล่าพี่กล้า
ได้ได้หมดเลยเออได้
ได้ไหม เผื่อคนมาแวะมาเฮ้ยเส้นนี้แบบก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่ซี๊ดอยู่นะครับก็ถือว่า คือถ้าใครอยู่กรุงเทพนะเห็นราคาข้างหลังเนี่ย ถูกมากนะเฮ้ยถูกจริงๆนะ
เออ แทบไม่เห็นแล้วอ่ะ
นะครับคือกรุงเทพเนี่ยถ้าสั่งผ่านแกร็บนะไอ้พวกเนี้ยเริ่มต้นที่65 บาทหรือว่า60 บาท
เออใช่ไม่เห็นราคาไง
นะครับ ก็อันนี้ก็ได้ถือว่าได้เยอะด้วยนะเนื้อเป็ดเนื้ออะไรก็เต็มเหนียวจริงๆนะครับแล้วก็ใครอยากลองแวะมาสาขานี้ก็แวะได้นะเพราะอยู่ติดถนนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มีที่จอดอะไรแถวๆนี้แหละก็ลองแวบๆมานะครับเดี๋ยวจะทิ้งเป็น นี่ location หน้าร้านให้นะครับอยู่ตรงนี้ซอยนี้นะใกล้ๆกับสถานโลกีทั้งหลาย
อืม <laughs>
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว ปิดเลยไหมหลังจากนี้ก็ปิ
ปิดร้านละ
ดถาวร
เชี่ยนี่
ปิดถาวรเลยวะเปลี่ยนที่อยู่อะ
ไม่ปิดถาวรดิพรุ่งนี้ก็เปิดใหม่
โคแบบมึงคิดว่าไงกับลงคลิปไปปั๊บแล้วก็ปิดร้านถาวรไปแล้วคนหาไม่เห็น
เด็กจะมาซื้อหน้าร้านเขียนเซ้งไง
เซ็ง
<laughs>
โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับใครที่ว่างใครที่แบบเป็นแฟนคลับอยู่โคราชหรือว่าแวะมานะเหมือนร้านที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ร้านที่แล้วนี่คือบางคนนี่แบบเข้าไปปั๊บขึ้นไปบนบ้านเลย
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปขี้เลย ร้านนี้ก็ อย่าทำแบบนั้นนะคือแฟนคลับบางคนแม่งชั่วจริงๆนะครับ
ใช่
แบบมาแบบตามหาไอพียันห้องนอนเลยไม่ใช่นะครับก็วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะก็ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณพี่ด้วยที่มาลวกก๋วยเตี๋ยวอร่อยให้กินนะ ก็ ไม่มีใช่ไหมไม่มี
ไม่มีไม่มี
หมายถึงไม่เหลืออะไรให้หมา
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันต้องวนกลับมาเรื่องนี้ได้
โอเคบ๊ายบายจ้า